มาแล้วค่ะมาเติมความสดชื่นให้ร่างกายแล้วนะคะทุกๆเช้านะคะเราก็จะดื่มกาแฟปนาชิตาค่ะเป็น healthy coffee นะคะเป็นกาแฟที่นี่เลยคอเลสเตอรอล0%ไขมัน0%น้ำตาล0%นะคะแนะนำนะคะ1ซองแค่60แคลนะคะนี่เลยค่ะ จะชงร้อนชงเย็นได้หมดเลยนะคะนี่เลย เมื่อเราต้องดื่มกาแฟอยู่ทุกๆเช้านะคะเราก็ ขอเลือกเป็นกาแฟที่ ดูแลสุขภาพของเรานะคะตัวนี้นะคะจะช่วยให้เราคุมหิวอิ่มนานนะคะได้ประมาณ6ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ในส่วนผสมนี้นะคะก็จะมีผลส้มโมโร่ซึ่งช่วยในระบบขับถ่ายของเราได้ดีด้วยนะคะทุกๆเช้านะคะเราก็ชงแค่นี้นะคะก่อนไปทำงานค่ะ แค่นี้เอง